ถ้าคุณมีเขื่อนคุณจะบริหารเขื่อนยังไงเขื่อนถ้าสร้างแล้วกระทบต่ออะไรบ้างเมื่อสร้างเขื่อนแล้วคุณจะแก้ไขปัญหาลุ่มน้ำเจ้าพระยาอะไรบ้างแล้วกระทบต่อลุ่มน้ำสะแกกังอะไรบ้างเพราะเขื่อนแม่วงคือ หนึ่งในสามของลุ่มน้ำสะแกกัง
ผลประโยชน์ที่จะได้จากการที่อนุรักษ์ป่าแม่วงเอาไว้นะครับ ขึ้นทะเบียนให้เป็นแหล่งมรดกโลกนะครับ พัฒนาในเรื่องของการท่องเที่ยว แล้วก็ส่งเสริมอาชีพที่มันสอดคล้องกับระบบนิเวศตรงนั้นเนี่ยมันน่าจะเป็นแนวทางการพัฒนาที่ยั่งยืนมากกว่านะครับ ในภาพใหญ่เองเนี่ยผมว่าถ้าเราปล่อยให้เขื่อนแม่วงสามารถสร้างได้เนี่ยสิ่งที่เป็นห่วงก็คือทิศทางการใช้ประโยชน์พื้นที่ป่าอนุรักษ์นะครับ ซึ่งเป็นระบบนิเวศที่มันเหลืออยู่น้อยมากในประเทศไทยเนี่ย
เอ่อเมื่อกี้เนี้ยอยากจะ อยากจะช่วยเสริมคุณเพชรอีกสักนิดหนึ่งคือประเด็นของ ป่าแม่วงเนี่ยมันไม่ใช่ประเด็นป่าแม่วงมันคือประเด็นป่าตะวันตกทั้งหมด นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์รัตยาพูดตลอดเวลาว่า ถ้าป่าแม่วงถูกบุกรุกมีการสร้างเขื่อน นั่นเป็นการเปิดแผลเป็นแผลผุพองด้วยนะครับที่จะกลายเป็นมะเร็งในอนาคตให้กับ ผืนป่าตะวันตก แล้วก็ผืนป่าตะวันตกมันประกอบด้วยผืนป่าที่เรารู้จักดีก็คือ ห้วยขาแข้ง ทุ่งใหญ่นเรศวร แม่วงนะครับ เนี่ยครับมันไม่ได้ ถูกแบ่งแยกในมุมมองของสัตว์แม้แต่นิดเดียวนะฮะแต่ว่าในมุมมองของคนต่างหากนะครับทีนี้ ในเรื่องนี้เนี่ย มันก็เลยกลายเป็นประเด็นที่ว่าทำไมจะต้อง มีคำถามว่าทำไมจะต้องคัดค้านเขื่อนแม่วง ผมอยากจะย้อนกลับไปที่เรื่องของการบริหารจัดการน้ำ สามแสนห้าหมื่น ล้านสักนิดหนึ่งก่อนนะครับประเด็นเรื่องของการบริหารจัดการน้ำ สามแสนห้าหมื่น ล้านเนี่ยตอนนี้เป็นเรื่องที่รัฐบาลกำลังผลักดันนะครับแล้วก็เขื่อนแม่วงเนี่ยเป็นส่วนหนึ่ง ของโครงการที่อยู่ในงบประมาณ สามแสนห้าหมื่น ล้านบาทนี้ด้วยนะครับซึ่งเมื่อกี้อาจารย์อาจารย์จุกถามว่า มันมันเป็นยังไงนะโมดูล โมดูลที่ผมบอกว่าเป็นเค้กเนี่ยมันมันคือมันเป็นชิ้นๆอย่างนี้ฮะคือมันจะมี เอ หนึ่ง นะฮะ ได้ไปเจ้าหนึ่งนะฮะ บี หนึ่ง ได้ไปเจ้าหนึ่งนะฮะ ไม่ใช่ บี หนึ่ง หกสิบสอง นะฮะไม่ใช่วิตามิน B แต่ว่าเนี่ย เอ สาม เนี่ยนะฮะ เอ สี่ บี หนึ่ง บี สอง บี สาม คือ ผมเองเนี่ยเมื่อกี้ที่อาจารย์ เจริญวิทย์บอกว่ามีคนโพสต์เข้าไปว่า เขื่อนแม่วงเนี่ยในนิทรรศการเนี่ย เขา บอกว่าผ่านแล้วผมเองอ่ะผมเป็นคนไปไปดูเองคือตอนนี้เนี่ย ไอ้เรื่อง สามแสนห้าหมื่น ล้านเนี่ยรัฐบาลกำลังประชาสัมพันธ์เต็มเต็มเหนียวนะครับเขาจัดงานที่สยาม Discovery หลายคนคงไม่ทราบผมเองเนี่ยพอสอนเสร็จผมก็ไปนะครับแบกเป้ของผมไปนะครับทำท่าเนียนๆเป็นนักเรียนอาศัยหน้าเด็กนิดนึง ก็ไปถามเขาว่าเออนะพี่ทำยังไง เราจะหายน้ำท่วมสักทีพี่เขาบอกอ๋อเนี่ยจะต้องทำโครงการไอ้ เอ หนึ่ง บี หนึ่ง ซี หนึ่ง อะไรเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่จำเป็นมากเขาก็อธิบายเป็นฉาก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 ไปเขาพาผมดูบอร์ดนะครับพาผมดูบอร์ดว่ามันเป็นยังไงผมถ่ายรูปมาฮะถ่ายแบบเนียนเลยฮะเขาก็ถ่ายให้ถ่ายอย่างดีเลยนะมันมีโครงการที่เขานำเสนอในนั้นมากมายแต่ขอโทษนะผมไปผมไปดูเนี่ยมันมีคนดูอยู่สักประมาณห้าคนน่ะ นะมีคนดูสักห้าคนแล้วก็คนนำเสนอสักสิบคนน่ะก็เลยมาแย่ง present ผมใหญ่เลยนะ เรียกว่าเป็นโครงการ <laughs> เป็น เป็นนิทรรศการที่ทำเองดูเองนะฮะ
อ๋อค่ะจำได้แล้วค่ะอาจารย์โพสต์แล้วเห็นภาพอาจารย์โพสต์มาว่าอนุมัติแล้วนะคะค่ะ
นี่ไงครับผมผมผมอยากจะชี้ให้ดูสักนิดหนึ่งไม่รู้ว่ากล้องโคลสได้แบบเป็นรูปที่ผมถ่ายมา รัฐบาลขี้ตู่มากเลยขอโทษนะฮะคุณยิ่งลักษณ์ขอโทษจริงนะแต่ว่าเนี่ยเขียนเลยฮะ แม่วงนะอนุมัติ อี เอช ไอ เอ เรียบร้อยแล้ว นะ อันนี้มันเป็นการสร้างความ ความ ผมคิดว่ามันเป็นความสับสนอย่างใหญ่หลวงให้กับสังคมนะฮะไม่ใช่รูปนี้รูปเดียวนะ มันมีรูปอื่นๆด้วยคือเที่ยวบอกเข้าไปทั่วว่า แม่วงเนี่ยคจก.เห็นชอบแล้ว นะ ซึ่งวันนั้นเนี่ยมันเป็นวันที่ การนำ อี เอช ไอ เอ เข้าสู่โครงการแม่วงเอ้ยเข้าสู่คชก.เนี่ยกำลังดำเนินการอยู่เขารู้ได้ไงว่าผ่านแล้วมาทำเป็นนิทรรศการแล้วยังกระเตรียมกันไว้อะนะฮะนิทรรศการนี้บอกแล้วว่ามันเป็น มันเป็นนิทรรศการเพื่อเผยแพร่ความรู้แต่จริงๆแล้วมันเป็นการเผยแพร่ความเข้าใจผิดมากกว่านะ สิ่งที่ เรียกว่าเป็นโมดูลอย่างที่ผมบอกเนี่ยเขาผมอยากจะเทียบให้เห็นง่ายๆว่ามันเหมือนกับประเทศประเทศไทยเราเนี่ยถ้าเทียบเป็นบ้านหลังหนึ่งเนี่ย มันเกิดมี ส้วมแตกขึ้นมาสักส้วมหนึ่งบ้านสามห้องนอนสี่ห้องน้ำนะห้องน้ำหนึ่งส้วมแตก นะก็เลยเอาละวะทุบส้วมให้หมดเลยทำรางระบายน้ำใหม่หมดเลยนะครับ อาการอาการร้อนรนก็จะเป็นอย่างนั้นอ่ะเพราะว่ามันมันได้ใช้งบประมาณดีอ่ะนะมันมันเงินมันหมุนคล่องดี เพราะฉะนั้นก็เลยแบ่งออกเป็นหลายๆโมดูลเขื่อนแม่วงเนี่ยเป็นโมดูล เอ หนึ่ง นะครับเป็นโมดูล เอ หนึ่ง แล้วเขาไม่เรียกเขื่อนนะเวลาเขาไปจัดนิทรรศการเนี่ย เขาเรียกว่าอ่างเก็บน้ำแม่วงฟังดูดีดี นะอ่างเก็บน้ำแม่วง แล้วที่เมื่อกี้ที่พี่หานบอกอะว่าโมเดล เอ ห้า เนี่ย ก็ นะครับเป็นเรื่องที่ จะเรียกว่าเป็นการสร้างแม่น้ำสายใหม่ดีกว่าแม่น้ำสายนี้ยาวมากนะสามร้อยกว่ากิโลจากแม่น้ำปิงลงสู่อ่าวไทย นะครับที่แม่น้ำแม่กลองนะครับ ในเอกสารของรัฐบาลเนี่ยเขียนไว้ชัดเจนว่าการก่อสร้างคลองผันน้ำผมเรียกว่าแม่น้ำผันน้ำดีกว่านะฮะ เป็นทางรอดจากมหาอุทกภัยอย่างยั่งยืนนะฮะ เป็นทางรอดจากมหาอุทกภัยอย่างยั่งยืน คือพูดง่ายๆดีดีมากนะฮะฟังดูก็เคลิ้มผมก็ผมไปดูก็น้ำตาไหลเลยนะฮะแต่ไม่ได้น้ำตาไหลเพราะเคลิ้มนะน้ำตาไหลเพราะว่าสงสารประเทศไทย สิ่งที่ ผมอยากจะทำความเข้าใจกับ ท่านผู้ชมผู้ฟังก่อนสักนิดหนึ่งก็คือว่าทำไมเราจะต้องค้าน อี เอช ไอ เอ ก็เพราะว่า อี เอช ไอ เอ เนี่ยมันเป็นกุญแจดอกสำคัญนะครับมันเป็นกุญแจดอกสำคัญในการสร้างเขื่อนถามว่าตอนนี้เขื่อนแม่วงสร้างหรือยังยังนะครับเขื่อนแม่วงยังไม่ได้สร้าง ต้องใจเย็นนิดนึงนะว่าเรายังไม่ได้ต้องไป ยืนป้ายประท้วงกันที่หัวงานยังนะครับเขื่อนแม่วงยังไม่สร้างแต่ว่าก่อนที่จะสร้างได้เนี่ยกระบวนการมันจะต้องผ่านการทำไอ้ อี เอช ไอ เอ ผมผมอยากจะเรียกว่า อีเฮียนี่ก่อนนะฮะ คืออาเฮียยังเรียกได้เลยอ่ะนะฮะงั้นเราก็เรียกอีเฮียบ้างก็แล้วกันนะฮะ เพราะฉะนั้นอีเฮียเนี่ย มันเป็นเล่มแบบนี้นะอีเฮียนี่คือคือรายงานวิเคราะห์ผลกระทบสิ่งแวดล้อมและสุขภาพสำหรับโครงการขนาดใหญ่นะ กฎหมายบอกว่าจะต้องทำอีเฮียเนี่ย สำหรับโครงการทุกโครงการที่มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมแล้วก็สุขภาพของคน ก็ทำฮะ เสร็จแล้วบริษัทที่รับทำเนี่ย เขาก็ทำตามตามเอ่อเรียกว่าตามเวลาระยะเวลาที่เขามีอยู่อย่างที่บอกไปสำรวจสัตว์ป่าวันครึ่งนะฮะแล้วก็มาเขียน แล้วก็ ในรายงานฉบับนี้เนี่ย ตามขั้นตอนแล้วจะต้องส่งให้คณะ กรรมการผู้ชำนาญการขั้นตอนจะเป็นอย่างนี้นะฮะก่อนที่จะสร้างไม่ว่าจะเป็นเขื่อนหรือว่าโครงการขนาดใหญ่อะไรก็ตามเนี่ย เขาจะต้องส่งทำรายงานตัวนี้ก่อนเพื่อส่งให้คณะกรรมการผู้ชำนาญการ คณะกรรมการผู้ชำนาญการเมื่อพิจารณาแล้วว่ามันเห็นชอบ นะครับ ในตัวรายงานนี้เนี่ยจะมีการรับฟังความคิดเห็นด้วย นะครับจะมีการรับฟังความคิดเห็นด้วยแต่อย่างที่พี่หานรงค์เล่าให้ฟังเมื่อกี้นี้เนี่ยที่เป็นการรับฟังความคิดเห็นของชาวอำเภอลาดยาวก็เป็นการจัด แบบชนิดรวบรัดแล้วก็เอามาเขียนในรายงานฉบับนี้ นะครับเพราะฉะนั้นรายงานฉบับนี้เนี่ยมันก็จะเป็นรายงานที่เหมือนกับเป็นกุญแจสำคัญที่นำไปสู่การก่อสร้างเขื่อนแม่วง ดังนั้นเนี่ยเราถึงได้คัดค้านไอ้เจ้าอีเฮียเนี่ยนะครับที่ ที่นำเสนอข้อมูลที่ไม่ครบถ้วนทุกทุกประเด็น ดังนั้นใน แง่ของกระบวนการกระบวนการตอนนี้เนี่ยเป็นเรื่องของการพิจารณายังอยู่ในขั้นของการพิจารณา EHIA EHIA เนี่ยนะครับเพราะฉะนั้น ในตอนนี้สิ่งที่คนหัวใจอนุรักษ์จะทำได้ก็คือว่าพยายามที่จะบอกให้สังคมได้รับทราบว่ารายงานนี้เนี่ยไม่ได้เปิดข้อมูลทั้งหมด ของเขื่อนแม่วงให้กับสาธารณชนได้ทราบแล้วถ้าผ่านสมมุติว่า ไอ้เจ้าอีเฮียเนี่ยผ่านแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ คณะกรรมการผู้ชำนาญการจะนำเสนอไปยังคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติ ซึ่งคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติเนี่ยนะครับ ก็คือนายกท่านนั่งเป็นประธานนะครับ รองนายกที่ดูแลด้านสิ่งแวดล้อมก็นั่งเป็นรองประธาน นะครับ แล้วก็มีคณะผู้ชำนาญการห้าท่าน คณะผู้ชำนาญการห้าท่านนั้นเนี่ย ได้ เปลี่ยนแปลงได้ได้ได้มีการเปลี่ยนแปลงตัวบุคคลไปเรียบร้อยแล้วตั้งแต่ต้นปีนี้นะครับเพราะฉะนั้นคณะกรรมการผู้ชำนาญการชุดใหม่ที่จะมาเข้าเข้ามาเนี่ยครับ ก็จะต้องเป็นผู้ให้ความเห็น ทีนี้ในแง่ของการ ที่คณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติเนี่ยจะ พิจารณาอนุมัติหรือไม่เนี่ยนะครับ เขาก็จะต้องฟังความคิดเห็นของผู้ชำนาญการ ครับผู้ชำนาญการว่ายังไง คณะรัฐมนตรีหรือว่าคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติก็จะก็ก็จะว่าตามนั้นแต่ว่าเงื่อนงำมันอยู่ตรงที่ว่ามันมีการเปลี่ยนตัวคณะกรรมการตั้งแต่ต้นปี นะครับแล้วก็รายงานฉบับนี้เนี่ยอยู่อยู่ในวาระของการประชุมของสำนักงานนโยบายและแผนสิ่งแวดล้อมนะครับเมื่อวันที่เก้ากันยายนที่ผ่านมาที่เราไปยื่นหนังสือคัดค้านกันนะครับ ก็ปรากฏว่าตอนนี้เนี่ยยังระงับการพิจารณาอยู่เพราะฉะนั้นก็วางใจได้ในระดับหนึ่งนะครับว่าตอนนี้เนี่ยโครงการเขื่อนแม่วงยังไม่สร้าง แล้วก็โครงการเขื่อนแม่วงนั้นเนี่ย ตัว อีเฮียนี่ยังไม่ผ่านนะครับเพราะฉะนั้นก็ รบกวนทุกๆท่านเนี่ยนะครับลองพิจารณาเนื้อหาสาระนะครับถ้ามีโอกาสเข้าไปที่เว็บไซต์ของมูลนิธิสืบนาคเสถียรจะมีรายละเอียดของ EHIA ตัวนี้นะครับให้อ่านนะครับเป็นตัวรายงานสรุปสำหรับผู้บริหารอันนี้อ่านง่ายหน่อยนะครับ ก็ลองชั่งใจดูนะครับแต่สำหรับผมแล้วผมคิดว่ายังเป็นรายงานที่จะต้องได้รับการแก้ไขอีกมากมายในฐานะของนักวิชาการ